จะแฉคนอื่นระวังงานเข้าตัวเอง กราบสวัสดีแมวบอบโอนครบทุกคะเนียทุกท่านสกิดข่าว3เรื่องของชาวบ้านมันคืองานของเรา วันนี้ผมมารับจ้างตัดอ้อยนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้างานรับจ้างตัดอ้อยนะครับ ผมมีเรื่องจะประชาสัมพันธ์นะครับ ช่องผมนะครับไม่ใช่จะ มีสนุกสนานมีดราม่าอย่างเดียว ความรู้ก็มีด้วยนะครับ เกี่ยวกับกรณีคนที่จะไปแฉคนอื่นนะครับ แล้วก็นะครับ ส่งสลิปใบโอนเงินนะครับ ไปให้อีกบุคคลหนึ่งแฉคือตัวเองไม่แฉ คือฝากคนอื่นแฉ ระวังนะครับ งานจะเข้าตัวเองนะครับ เพราะว่าอะไรใบสลิปใบโอนเงินนะครับ เป็นชื่อของบุคคลที่คุณกำลังจะแฉนะครับ การที่คุณโอนเงินไปให้เขาเนี่ยนะครับ มีสลิปการโอนเงินเนี่ยนะฮะ จุดประสงค์ของคุณคุณต้องรู้อยู่แล้ว เพราะว่าคุณเนี่ยก่อนจะกดรหัสผ่านจากโทรศัพท์มือถือ หรือว่ายืนยันชื่อบุคคลเนี่ย คุณต้องคิดอยู่แล้วว่าคุณจะโอนไปทำไม แล้วเมื่อคุณโอนไปแล้วนะครับ คุณรู้สึกว่าอยากจะหมั่นไส้ไอ้คนที่โอนตังไป แฉมันสักหน่อย นั่นแหละครับ คุกรอคุณอยู่ ถ้าจำเรื่องราวผมได้นะครับ คนเคยแฉสลิปโอนเงินของผมนะครับ โดนไปกี่แสนนะครับ นี่เราไม่อยากจะทำร้ายประชาชน เราจึงบอกประชาชน ฉะนั้นนะครับ สลิปการโอนเงินของผม ผมเป็นพ่อค้านะครับ จำเป็นมากๆนะครับ คนที่ซื้อของผมเขาต้องโอนสตุ้งสตางค์มา ต้องดูด้วยนะครับว่า เขาโอนให้ผมเจตนาอะไรนะครับ ไม่ใช่เห็นใบสลิปแล้วนะครับ โอ้ยจะแฉมันสักหน่อยไอเนี่ยช่องมันดังว่ะจะเอาให้ช่องมันดับสักหน่อยแฉคราวนี้นะครับ เป็นยังไงล่ะ คนที่ส่งสลิปต่อๆกันไปนะครับ คุณส่งไปเหมือนคุณยื่นเขาเรียกว่า โทษให้กับไอ้คนที่มันแฉนะครับ อันนี้จำเอาไว้นะครับ แล้วก็นะครับ ผมเห็นอยู่ในช่องของเพจอวตารหลายเพจนะครับท่านผู้ชม รู้ไหมครับเพจอวตารนะครับ เขาไม่มีตัวตนนะครับตำรวจจับเขาไม่ได้นะครับ แต่ตำรวจจะจับคุณได้ เพราะว่าคุณเป็นคนแฉใบสลิปเขานะครับ เพจอวตารนะครับออกมาเปิดเผยในโลกโซเชียลนะครับ ก็แค่เป็นการแฉบุคคลคนนั้น แต่บุคคลคนนั้นนะครับ เขาได้รับความเสียหาย เขาต้องสืบสาวราวเรื่องนะครับ ต้นตอของการ ส่งใบสลิปไปให้กันเนี่ยนะครับ มันเป็นใครนะครับ เมื่อเขาจับตัวได้เนี่ยพวกคุณเตรียมตัวเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่วินาทีที่คุณยื่นใบสลิปส่งใบสลิป ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือเอาไปยื่นส่งต่อๆกันไปนะครับ แชร์ต่อๆกันไปเนี่ยนะครับ ผิดนะครับ ถึงแม้คุณจะไปเซ็นเซอร์และ QR code ที่อยู่ในใบสลิปก็ไม่รอดนะครับ เพราะว่าชื่อเป็นชื่อของคนที่รับโอนนะครับ ฉะนั้นอย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ ถ้าคุณไม่รักตัวเองแล้วไม่รู้หรอกว่าใครจะไปรักคุณนะครับ คนที่เขาแฉเขาก็แฉเอามันสินะครับ เพราะว่าเขาไม่มีตัวตน แต่คุณอย่าลืมนะ คุณยังมีตัวตน คุณยังมีญาติพี่น้อง คุณยังมีพ่อมีแม่ คุณมี อะไรหลายๆ อย่างที่ต้องรับผิดชอบนะครับ ถ้าคุณนะครับไม่อยากจะเสียเวลา ไม่อยากจะเสียประวัตินะครับ คุณอย่าทำ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์คุณไม่ได้รับความเป็นธรรมมาปรึกษาผมนี่นะครับ ผมไม่แฉนะครับ ผมไม่มีการเอาใบสลิปไปโพสต์ในโลกโซเชียล เพราะว่าอะไร ผมมีตัวตน ทำไมผมถึงไม่แฉนะครับ ผมจะให้คำปรึกษาอันดับ 1 2 3 4 ควรทำยังไงเมื่อคุณไม่ได้รับความเป็นธรรม คุณอาจจะโดนหลอกก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะหลอกว่าเขาจะซื้อวัวซื้อควายคุณเนี่ยนะครับ นะครับ เขาซื้อวัวซื้อควายคุณไปแล้วนะครับ เขาไม่เอาตังค์ให้ เขาไม่เอาควายนะครับ คุณไปซื้อควายเขาเนี่ย เขาไม่เอาควายมาให้นะครับ เขาเอางัวมาให้ มันผิดวัตถุประสงค์ คุณก็เลยเกิดความแบบไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับ คุณมาหาเราปรึกษาผมนะครับ อย่าไปปรึกษาเพจอวตารไปเด็ดขาดนะครับ เพจอวตารเขาไม่ได้ติดคุกกับคุณด้วย อันนี้ต้องบอกกัน รักกันเตือนกัน คนไทยนะครับ เราต้องรักกัน ถ้าไม่รักกัน เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังนะครับ อันนี้บอกท่านผู้ชมนะครับเนาะ เพราะว่านะครับ เหตุการณ์เหล่านี้นะครับ มันเกิดขึ้นกับตัวผมแล้ว แล้วก็ผมได้จัดการไปแล้วนะครับ กับพวกที่เขาเรียกว่าแฉนะท่านผู้ชมนะครับ แฉผิดนะครับ แม้แต่นะครับ ไม่มีรูปผมนะครับ แต่ว่ามีชื่อนามสกุลผมเป็นทั้งภาษาไทยเป็นทั้งภาษาอังกฤษ ซึ่งนะครับ ในโลกใบนี้มันอาจจะมีคนซ้ำกันนะครับ แต่ว่านะครับ มันอาจจะไม่ซ้ำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ซ้ำจำนวนเงิน แล้วก็ไม่ซ้ำเวลาที่มีการโอนเงิน ฉะนั้นนะครับ ผิดล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไอ้คนที่ไปเที่ยวไปบอกชาวบ้านเขานะครับ ไอ้นี่แฉมันหน่อยที่เนี่ย มันเหมือนดูลักษณะเหมือนคดโกงเว้ย มันโกงเงินคนอะไรประมาณนี้นะครับ ผิดนะครับ จะบอกให้นะครับ คุณยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าตัวเขาโกงหรือยัง คนที่ถูกโกงเขาก็ยังไม่ออกมาพูดเลย แต่คุณนำเรื่องของเขาไปบอกว่านะครับ เป็นมิจฉาชีพ ผมยังโดนเลยนะครับ โดนคนบอกว่าผมเป็นมิจฉาชีพ ผมเอาคืนจุก เจ็บหนักนะครับ น้ำตาแทบกระเด็นนะครับ ข้างในนี่น้ำตาตกป๊อกๆนะครับ แต่ว่านะครับเขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตรมอยู่ตรงตอนนี้นะฮะ เพราะว่าอะไรนะครับ เสียเงินเยอะนะครับ เสียเงินจ้างทนาย เสียเงินให้ปั๊มน้ำมัน เสียเงินให้ร้านอาหาร เสียเงินให้ที่พักนะครับ ต้องมาพักอยู่ใกล้ๆศาล เพราะว่าศาลนัดเช้านี่มึงต้องรีบไปขึ้นศาลแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามึงช้าแล้วมึงไม่ไป มึงติดคุกทันที นี่เสียหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองจะต้องแฉคนแล้วตัวเองจะมีความสุขนะครับ ดูด้วยนะครับ เจตนาของเขาคืออะไรนะครับ การที่คุณจะไปให้ตังค์ใครเนี่ยนะครับ คุณไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะครับ คุณไม่ใช่คนที่แบบสมองฝ่อนะครับ คุณมีสติสัมปชัญญะครบ คุณรู้ฮอดรหัสผ่านมือถือของคุณ แสดงว่าคุณไม่ได้โง่ คุณไม่ได้ปัญญาอ่อน คุณไม่ได้ป่วย เมื่อคุณกดไปแล้วนะครับ มันมีเหตุผลนะครับ ผมก็เคยโอนเงินผิดนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอนไปให้ค่าเทอมลูกผมนะครับ โทรศัพท์มันหลุดมือนะครับ จังหวะกำลังตรวจสอบอยู่มันหลุดมือ ลงพื้นแล้วตัวเองก็ล้มลงไปกดตรงคำว่ายืนยันปึ้งไปนะครับ แต่เราก็เจตนาดีนะครับ เราโทรไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับ ว่าเราโอนตังผิดอย่าใช้ตังนะ เพราะว่าถ้าคุณใช้ตังเนี่ยคุณจะมีความผิด ฉะนั้นนะครับ เราก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะครับ แล้วก็นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะเอาใบแจ้งความให้เรานะครับ เราก็ไปที่ธนาคารนะครับ ถ้าไปที่ธนาคารไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เขามีการส่งอีเมลร้องเรียนการ ทางมือถือนะครับร้องเรียนส่งอีเมลไปนะครับ ส่ง สลิปการโอนชื่อที่เอาโอนไปให้ใคร ปกติแล้วเราจะโอนจริงเนี่ยโอนไปไหนนะครับเขาให้เรากรอกเราเขียนนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าจะให้เร็วนะครับ ไปที่ ธนาคารที่เราโอนผิดนั่นแหละนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถือใบสลิปการโอนเงินไปด้วยนะครับ เอาหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแหละเอาไปนะครับ แล้วก็จะได้เงินคืนภายใน 30 วันนะครับ อันนี้บอกท่านผู้ชม ความรู้ใช่ไหมครับนะครับ ความรู้นะครับ ไม่ใช่เปิดช่องผมมาเนี่ยโหมันไม่ได้พูดข่าวประเด็นดราม่ากูเลื่อนผ่านดีกว่านะครับ อย่าลืมครับ นอกจากคุณจะไม่ได้หวยงวดนี้แล้วนะครับ คุณยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าผมพูดอะไรนะครับ คนที่ชมคลิปผมสั้น ๆ นะครับเนาะวันนี้ก็นะครับเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เราจะ ทำการค้าขายถั่วท่านผู้ชมถั่วลิสงลายเสือนะครับ ใครอยากได้พันธุ์ถั่วไปปลูกนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยากจะรู้นะครับว่าจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมดูนู่นนะครับ เขากำลังลงถอนถั่วกันนะครับ ที่บอกว่ามาตัดอ้อยนะครับ ไม่ได้ตัดนะจ๊ะนะครับ มาถอนถั่ว แต่ว่ามารายงานข่าวอยู่ที่ ป่าอ้อย ของกำนันท่านผู้ชมนะครับ อ้อยสวยมากนะครับ ปีนี้นะครับ รวยอีกแล้วครับ กำนันก็รวยแล้วรวยอีกท่านผู้ชมนะครับ คน ทำถั่วท่านผู้ชม ก็นี่แหละนะครับ พอได้อยากได้กินพอมอมอแม่แม่ท่านผู้ชมนะครับน้องก็เอาเด็กนักเรียนนะครับ มาทำงานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าทำงานเหมือนผู้ใหญ่หรือเปล่า ถ้าทำงานไม่เหมือนผู้ใหญ่นะครับ เราก็จ้างราคาเด็กนะครับท่านผู้ชมไม่เอาเปรียบกันนะครับ ไม่โกงนะครับ จริงๆ อันนี้เรื่องนี้ไม่โกงครับ เพราะว่าเราทำตามที่เราเห็นนะครับ ถ้าทำย่องๆแงกๆนะครับ นานๆกว่าจะได้ถั่วขึ้นมาต้นหนึ่งก็จะได้ประมาณวันละ 40 บาทนะครับ 40 บาทนี้ได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าทำดีกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้ราคาผู้ใหญ่หรือทำดีจริง ๆ ได้ราคาเต็ม ผู้ใหญ่ไปเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วครบ 8 นาทีก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็เห็นว่าข่าวนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็พากันแชร์ต่อๆกันไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ